ฆาตกรต่อเนื่องศาลญี่ปุ่นตัดสินประหารชีวิตฆาตกรทวิตเตอร์ฆ่าหันศพเหยื่อ 9 ราย 15 ธันวาคม 2020 สะดวกด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็ว ฝากถอนไม่ถึง 1 นาที ใครสนใจเล่นเกม แอดไปเล่นกันที่ยูฟ่าเลิฟ8 ศาลญี่ปุ่นมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิต นายทากะฮิโร่ ชิไรชิ ผู้ก่อคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในญี่ปุ่น เจ้าของฉายาฆาตกรทวิตเตอร์ ที่สังหารเหยื่อ 9 ราย ภายในระยะเวลา 2 เดือน โดยใช้ทวิตเตอร์เป็นช่องทางในการหาเหยื่อ นายชิไรชิถูกจับกุมเมื่อเดือนตุลาคม ปี 2017 หลังจากตำรวจพบชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมากถูกซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพักของเขาที่เมืองซามะใกล้กับกรุงโตเกียว โดยเพื่อนบ้านของเขาให้การว่าเริ่มได้กลิ่นเหม็นประหลาดออกมาจากห้องพักที่นายชิไรชิ ย้ายเข้าไปอยู่ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน พบชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมากในอพาร์ตเมนต์ชานกรุงโตเกียว หนุ่มชาวญี่ปุ่นสารภาพฆ่าเหยื่อ 9 ราย คดีของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้สร้างความตกตะลึงให้สังคมญี่ปุ่น สื่อท้องถิ่นรายงานว่าในการพิจารณาคดีมีประชาชนเดินทางไปดูการตัดสินคดีกว่า 400 คน ทั้งที่ในศาลมีเก้าอี้รองรับประชาชนที่ต้องการเข้าฟังคำพิพากษาเพียง 16 ตัว ปัจจุบันยังคงมีคนญี่ปุ่นจำนวนมากที่ให้การสนับสนุนการลงโทษประหารชีวิต ทำให้ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในเพียงไม่กี่ประเทศพัฒนาแล้วที่ยังคงมีบทลงโทษประหารชีวิตอยู่ ผู้สื่อข่าวพากันไปทำข่าวกรณีพบชิ้นส่วนมนุษย์มากมายที่อพาร์ตเมนต์ชานกรุงโตเกียว กองทัพสื่อมวลชนที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของนายชิไรชิ หลังจากตำรวจพบชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมากถูกซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพักของเขาเมื่อเดือนตุลาคม 2017 ชิไรชิ ซึ่งปัจจุบันมีอายุ 30 ปี ใช้ทวิตเตอร์ในการล่อลวงเหยื่อ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหญิงสาวที่มีความคิดอยากฆ่าตัวตาย ให้ไปที่ห้องพักของเขา โดยระบุว่าเขาสามารถช่วยให้คนเหล่านี้จบชีวิตลงได้ และบางกรณีเขายังอ้างว่าจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับเหยื่อด้วย สำนักข่าวเกียวโดรายงานอ้างข้อมูลจากคำฟ้องว่านายชิไรชิได้บีบรัดคอและหั่นแยกร่างของเหยื่อ ซึ่งเป็นผู้หญิง 8 คนและผู้ชายอีก 1 คน อายุ 15-26 ปี ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมปี 2017 เมื่อตำรวจสืบสวนจนได้เบาะแสจึงเข้าตรวจค้นห้องพักของนายชิไรชิ และพบศีรษะมนุษย์ 9 หัว ชิ้นส่วนแขนขาและกระดูกมนุษย์อยู่ในกล่องเก็บความเย็น และกล่องเก็บของจำนวนหลายกล่อง ตำรวจเชื่อว่านายชิไรชิได้ชักชวนเหยื่อไปที่ห้องพักของเขา และลงมือสังหารเหยื่อตั้งแต่วันแรกที่พบหน้ากัน อัยการขอให้ศาลลงโทษประหารชีวิตนายชิไรชิ ซึ่งได้ยอมรับสารภาพผิดต่อศาล แต่ทนายความของฆาตกรรายนี้ชี้ว่าลูกความของเขามีความผิดในข้อหาที่มีโทษเบากว่า นั่นก็คือการฆ่าโดยได้รับความยินยอม โดยอ้างว่าเหยื่อของเขาได้อนุญาตให้นายชิไรชิปลิดชีพของพวกเขาทว่าในเวลาต่อมา นายชิไรชิให้การขัดแย้งกับทีมทนายความของเขา โดยระบุว่าเขาลงมือฆ่าโดยที่เหยื่อไม่ได้ยินยอม โดยในการอ่านคำพิพากษาวันนี้ ผู้พิพากษาระบุว่าไม่มีเหยื่อคนใดยินยอมให้ฆ่า NHK รายงานว่าพ่อของหนึ่งในเหยื่อวัย 25 ปี กล่าวต่อศาลในการพิจารณาคดีเมื่อเดือนที่แล้วว่า เขาไม่มีวันยกโทษให้นายชิไรชิ แม้ว่าเขาจะตาย จนถึงตอนนี้ เวลาที่ผมเห็นผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวของผม ผมมักเผลอเข้าใจผิดคิดว่าเป็นลูกสาวของผม ความเจ็บปวดนี้จะไม่มีวันจางหายไป เอาลูกผมคืนมา เขากล่าว คดีฆาตกรรมต่อเนื่องครั้งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับสังคมญี่ปุ่น และนำไปสู่การถกเถียงครั้งใหม่เกี่ยวกับเว็บไซต์ ที่ผู้คนเข้าไปพูดคุยกับเรื่องการฆ่าตัวตาย โดยช่วงที่เกิดคดีนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นระบุว่าอาจจะมีการออกมาตรการใหม่มาควบคุมปัญหานี้ ขณะเดียวกัน คดีนี้ยังทำให้ทวิตเตอร์ปรับเปลี่ยนกฎกติกาการใช้งานที่ระบุว่าผู้ใช้งานต้องไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนการฆ่าตัวตาย หรือการทำร้ายตัวเอง